กับแนวหน้าเอเชีย สื่อเวียดนามคุยโว ทีมลูกยางสาวประสบความสำเร็จมากในปี สองพันยี่สิบสาม สื่อเวียดนามคุยโว ทีมวอลเลย์บอลหญิงประสบความสำเร็จอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสาม แข่งไม่เยอะแต่แซงหน้าทีมท็อปเอเชีย สื่อเวียดนาม เว็บเดอะเถา ดอท วี เอ็น รายงานถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงในปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นปีที่น่าจดจำพร้อมความสำเร็จที่โดดเด่นมากมาย ทัวร์นาเมนต์ที่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเข้าร่วมในปี สองพันยี่สิบสาม จะถูกให้คะแนนโดย เอฟ ไอ วี บี มีเพียง สาม ทัวร์นาเมนต์เท่านั้นที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี นับคะแนนสะสมให้ได้แก่ เอ วี ซี Challenge Cup เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup และ เอ วี ซี Championship ผลงานในปี สองพันยี่สิบสาม แข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สิบ นัด แพ้ สี่ นัด มีคะแนนสะสม เก้าสิบสี่จุดแปดสอง แต้ม อยู่อันดับ สามสิบเก้า ส่วนทีมชาติเกาหลีใต้มีคะแนนสะสม เก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง แต้ม อันดับที่ สี่สิบ ของโลก จนทำให้อยู่อันดับ ห้า ของเอเชีย อันดับ สี่ คาซัคสถาน อันดับ สาม ไทย อันดับ สอง ญี่ปุ่น อันดับ หนึ่ง จีน ที่สำคัญผลงานชิ้นโบแดงคือการเอาชนะเกาหลีใต้ได้ถึง สอง ครั้ง โดยสื่อเวียดนามหวังว่าความสำเร็จอันยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นแรงผลักดันให้ทีมพยายามต่อไปในอนาคต และนำความสำเร็จมาสู่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ